สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับสู่ The PANNAVIT และนี่คือ The History เรายังอยู่กับซีรีส์ ประวัติศาสตร์เศรษฐกิจโลก จากตอนที่แล้วที่เราได้พูดถึง การเติบโตทางเศรษฐกิจ นับตั้งแต่มีการค้นมีการเขาเรียกว่า เดินทางออกสำรวจ ซึ่งทำให้โลกทั้งใบมันประสานกลมกลืนจนกลายเป็นเนื้อเดียวกันเนี่ยนะฮะไร้พรมแดนอีกต่อไป และตอนนี้ครับตอนที่สองเราจะมาดูกันว่าชาติตะวันตกทำไมทำไมโดยเฉพาะยุโรปอาจจะมีสหรัฐอเมริกาแล้วก็ประเทศทางแคนาดาออสเตรเลียอะไรพวกนี้ด้วยนะฮะ ทำไมถึงกลายเป็นประเทศที่ร่ำรวยครับและกลายเป็นผู้นำทางเศรษฐกิจพูดง่ายๆครับเป็นประเทศที่เจริญกว่าชาวบ้านเขาเราจะมาดูครับว่ามันมีที่มาที่ไปและนี่คือตอนที่สองของประวัติศาสตร์เศรษฐกิจโลกการการผงาดขึ้นของตะวันตก ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ คำถามสำคัญครับเมื่อเราศึกษาเรื่องเศรษฐกิจว่าเราก็จะมีคำถามว่าทำไมโลกของเราถึงมันมีความเหลื่อมล้ำมากขึ้นเรื่อยๆถ้าคุณเรียนเศรษฐศาสตร์หรือคุณศึกษาเศรษฐศาสตร์นะครับสิ่งนี้มันจะกวนใจคุณมากๆว่ามันไม่มีจุดที่โลกใบนี้มันจะเท่ากันสักทีหนึ่ง คำตอบของเรื่องนี้นะครับต้องบอกเลยว่าปัจจัยพื้นฐานอย่างภูมิศาสตร์สถาบันหรือวัฒนธรรมรวมไปถึงเหตุบังเอิญทางประวัติศาสตร์ล้วนมีส่วนอย่างยิ่งต่อคำถามคำตอบของคำถามนี้ครับ ภูมิศาสตร์นั้นมีความสำคัญ โรคมาลาเรียฉุดรั้งเศรษฐกิจในเขตร้อนครับบรรดาโรคระบาดและโรคมาลาเรียนี่ถือว่าหนักสุดและสินแร่ถ่านหินที่อังกฤษใช้ก็หนุนให้เกิดการปฏิวัติอุตสาหกรรม อย่างไรก็ตามครับปัจจัยทางภูมิศาสตร์มักอธิบายด้วยปรากฏการณ์อ่ามักจะอธิบายปรากฏการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นในทางเศรษฐกิจเนี่ยไม่ได้นะครับเพราะในสำคัญของมันเนี่ยมันขึ้นอยู่กับเทคโนโลยีด้วยนั่นก็คือการลดอิทธิพลด้านลบของภูมิศาสตร์ยกตัวอย่างเช่นนะฮะในศตวรรษที่สิบแปดสถานที่ตั้งของเตาถลุงแบบพ่นลมขึ้นอยู่กับแหล่งที่ตั้งของสินแร่หินและเหล็กแต่ในปัจจุบันครับการขนส่งทางทะเลนั้นมันราคาถูกมากครับจนญี่ปุ่นและเกาหลีสามารถนำเข้าถ่านหินและเหล็กจากออสเตรเลียและบราซิลได้อย่างสบายๆนั่นเอง วัฒนธรรมก็เป็นคำอธิบายความสำเร็จทางเศรษฐกิจที่ได้รับความนิยมครับยกตัวอย่างเช่นมาร์ค เวเบอร์เสนอว่าการนับถือศาสนาคริสต์นิกายโปรเตสแตนต์ทำให้คนในยุโรปเหนือเนี่ยมีเหตุมีผลและทำงานหนักกว่าผู้อื่น ทฤษฎีของเวเบอร์ดูเป็นไปได้ครับในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้า ซึ่งตอนนั้นอังกฤษเองก็นับถือศาสนาคริสต์นิกายโปรเตสแตนต์และอังกฤษ ก็มีฐานะร่ำรวยกว่าอิตาลีที่เป็นคาทอลิกแบบจ๋ามากเลยนะฮะแต่อย่างไรก็ตามครับ สถานการณ์ในปัจจุบัน มันกลับตาลปัตรแล้วครับและทฤษฎีของเวเบอร์ก็เชื่อถือไม่ได้อีกต่อไปแล้วนะฮะคำอธิบายเชิงวัฒนธรรมอีกชุดหนึ่งก็กล่าวอ้างเช่นกันว่าครับว่าเกษตรกรในโลกที่สามมีฐานะยากจนครับเพราะว่ามัวแต่ยึดถือกับวิธีปฏิบัติแบบดั้งเดิมรวมถึงวิธีการผลิตแบบดั้งเดิมและไม่สามารถตอบสนองต่อแรงจูงใจในทางเศรษฐกิจได้แต่อะไรก็ตามครับความเป็นจริงมันตรงกันข้ามกันครับเกษตรกรในประเทศยากจนเองก็ทดลองวิธีการปลูกการปลูกและก็การผลิตพืชพันธุ์ใหม่ๆอยู่เสมอๆใช้แรงงานเท่าที่ให้ผลตอบแทนนำปุ๋ยและเมล็ดพันธุ์สมัยใหม่มาใช้เพื่อให้เกิดประสิทธิผลคุ้มต้นทุนหรือ cost effective นั่นเองครับ และ ปรับและยังคอยปรับเปลี่ยนพันธุ์พืชเพื่อตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงราคาพืชเช่นเดียวกับเกษตรกรในประเทศร่ำรวยเกษตรกรยากจน เพราะว่าที่บรรดาเกษตรกรในประเทศยากจนเขายากจนเนี่ยมันเกิดจากการที่ขายพืชได้ราคาต่ำและขาดเทคโนโลยีที่เหมาะสมไม่ใช่เพราะพวกเขาปฏิเสธการใช้พวกมันครับ ในขณะที่คำคำอธิบายเชิงวัฒนธรรมที่ไม่อิงกับความไม่มีเหตุผลเนี่ยนะครับและความเกลียดค้านถูกตั้งข้อสงสัยว่าน่าจะผิดไปด้วยแต่บางมิติของวัฒนธรรมก็ส่งผลต่อสมรรถนะทางเศรษฐกิจเช่นเดียวกันครับโดยเฉพาะการรู้หนังสือและความสามารถทางคณิตศาสตร์ซึ่งเป็นเงื่อนไขจำเป็นแม้ว่ามันจะไม่เพียงพอความสำเร็จทางเศรษฐกิจ ตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบเจ็ด นะครับทักษะการรับรู้และความเข้าใจเหล่านี้เกื้อหนุนการขยายตัวทางการค้าและก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการรู้หนังสือและความสามารถทางคณิตศาสตร์แพร่หลายขึ้นจากการศึกษามวลชนซึ่งกลายเป็นยุทธศาสตร์สากลเลยครับสำหรับการพัฒนาเศรษฐกิจนั่นเอง ความสำคัญของสถาบันการเมืองและสถาบันกฎหมายก็เป็นประเด็นที่ถกเถียงกันอย่างเผ็ดร้อนอยู่พอสมควรครับนักนักเศรษฐศาสตร์หลายคนเนี่ยเสนอว่าความสำเร็จทางเศรษฐกิจเป็นผลลัพธ์ของกรรมสิทธิ์ที่ได้รับการคุ้มครองครับการเก็บภาษีอัตราต่ำและการที่รัฐบาลมีบทบาทน้อยรัฐบาลเผด็จการเป็นสิ่งเลวร้ายต่อการเติบโตทางเศรษฐกิจเพราะรัฐบาลลักษณะนี้นำไปมักจะนำไปสู่การเก็บภาษีในอัตราที่สูงการสร้างกฎระเบียบควบคุมทางเศรษฐกิจการคอร์รัปชันและการแสวงหาค่าเช่าทางเศรษฐกิจ ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นแรงลดทอนแรงจูงใจในการผลิตมุมมองเหล่านี้ถูกนำมาประยุกต์กับเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ครับโดยเสนอว่าระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์เช่นในสเปนและฝรั่งเศสหรือจักรวรรดิทั้งหลายอย่างจีนโรมันหรือเอซเท็กบั่นทอนกิจกรรมทางเศรษฐกิจด้วยการสั่งห้ามการค้าระหว่างประเทศคุกคามกรรมสิทธิ์หรือแม้แต่ชีวิตแน่นอนว่ามุมมองเหล่านี้สะท้อนแนวคิดของอดัม สมิธครับและนักคิดเสรีนิยมคนอื่นๆในศตวรรษที่ สิบแปด ที่ว่าการพัฒนาเศรษฐกิจประสบความสำเร็จได้เพราะระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ถูกแทนที่ด้วยรัฐบาลผู้แทนราษฎร ชาวเนเธอร์แลนด์ครับทำการต่อต้านสเปนในปี หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบแปด และตั้งตนเป็นสาธารณรัฐหลังจากนั้นเนเธอร์แลนด์ก็เติบโตแบบพรวดพราดเลยครับเศรษฐกิจอังกฤษย่ำแย่ในช่วงต้นศตวรรษที่ สิบเจ็ด ภายใต้การปกครองของพระเจ้าเจมส์ที่หนึ่ง นามมาด้วยพระเจ้าชาร์ลที่หนึ่งครับซึ่งจัดเก็บภาษีที่ขัดกับกฎหมายและปล่อยเงินกู้แบบบังคับหรือการจัดเก็บภาษีโดยปราศจากการอนุมัติของรัฐสภานั่นเองครับ ความพยายามของชาลในการปกครองโดยไม่มีรัฐสภาล้มเหลว สงครามกลางเมืองปะทุขึ้นครับ และในปี หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเก้า ชาลถูกตัดสินว่ามีความผิดข้อหากบฏและถูกประหารชีวิต ภายหลังยุคฟื้นฟูราชวงศ์ครับ ความขัดแย้งระหว่างกษัตริย์และรัฐสภายังดำเนินมาต่อเนื่องจนในที่สุด ปิดฉากด้วยการปฏิวัติอันรุ่งโรจน์ในปี หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบแปด เมื่อพระเจ้าเจมส์ที่สองลี้ภัยออกนอกประเทศและรัฐบาลได้ถวายบัลลังก์ให้แก่พระราชินีนาถแมรี่ที่สองและพระเจ้าวิลเลียมที่สามด้วยอำนาจสูงสุดของรัฐสภา ระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์จึงถูกระงับ และเศรษฐกิจก็เจริญรุ่งเรือง นี่จึงกลายเป็นประวัติศาสตร์ที่เล่าขานกันมากเลยครับในหมู่นักเศรษฐศาสตร์ อย่างไรก็ตามครับ ขณะที่นักเศรษฐศาสตร์ทั้งหลายเนี่ยแซ่ซ้องสรรเสริญสถาบันต่างๆของอังกฤษว่าเหนือกว่าประเทศอื่นๆ นักประวัติศาสตร์เองก็ได้ค้นคว้าอย่างต่อเนื่องว่าจริงๆแล้วระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์และระบบผูกขาดอำนาจแบบตะวันออกทำงานอย่างไร ข้อค้นพบทั่วไปคือการปกครองเหล่านี้ส่งเสริมความสงบและความเป็นระเบียบเรียบร้อย รวมถึงการมีรัฐบาลที่ดี การปกครองเหล่านี้เป็นผลให้การค้าเจริญรุ่งเรือง ความชำนาญเฉพาะด้านตามภูมิภาคเพิ่มมากขึ้น และเมืองขยายตัวเมื่อภูมิภาคต่างๆมีความชำนาญการผลิตเฉพาะด้านเพิ่มขึ้น รายได้ประชาชาติก็สูงขึ้นจากกระบวนการพัฒนาเศรษฐกิจที่ต่อมาเรียกกันว่าการเจริญเติบโตแบบสมิธครับ ภัยคุกคามเจริญความเจริญที่ร้ายแรงที่สุดคือการบุกรุกของอนารยชนภายนอกที่ถูกที่ถูกความมั่งคั่งของอารยธรรมเมืองดึงดูดเข้าหา ไม่ใช่การเวนคืนหรือการแทรกแซงจากองค์จักรพรรดิ ในขณะที่ปัจจัยเชิงสถาบัน วัฒนธรรมและภูมิศาสตร์แฝงเร้นอยู่ภายหลังครับ การเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยี โลกาภิวัตน์และนโยบายเศรษฐกิจ ก็กลายเป็นสาเหตุโดยตรงของการพัฒนาที่มันไม่เท่าเทียมครับ ยิ่งไปกว่านั้นการปฏิวัติอุตสาหกรรมเองก็ถือเป็นผลลัพธ์ของโลกาภิวัตน์ระยะแรกนะฮะซึ่งเริ่มต้นขึ้นด้วยการเดินเรือแสวงหาโลกใหม่ของคริสโตเฟอร์โคลัมบัสรวมถึงเฟอร์ดินานด์แมกเจลแลนและนักสำรวจผู้ยิ่งใหญ่คนอื่นๆในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบห้า ดังนั้นการขยายตัวของช่องว่างทางเศรษฐกิจครั้งใหญ่จึงเริ่มต้นจากปฐมบทของโลกาภิวัตน์ครับ การเกิดโลกาภิวัตน์ต้องอาศัยเรือที่ล่องไปในทะเลหลวงได้ครับ ชาวยุโรปเนี่ยไม่มีเรือลักษณะดังกล่าวครับจนกระทั่งศตวรรษที่ สิบห้า เรือขึงใบเต็มอัตราได้ถูกประดิษฐ์ขึ้นโดยมีเสากระโดงสามเสา เสาหน้าเรือและกลางเรือขึงด้วยผ้าใบสี่เหลี่ยมจัตุรัส เสาท้ายเรือขึงด้วยผ้าใบเรือสามเหลี่ยม ลำเรือที่ทนทานกว่าเดิมและใช้หางเสือแทนพายในการบังคับทิศทางทำให้สามารถเดินทางออกสำรวจโลกได้ครับ ในระยะแรกครับผลกระทบของการค้าของเรือขึงใบเต็มอัตรานั้นเกิดขึ้นในยุโรปครับในศตวรรษที่ สิบห้า ชาวดัตช์เริ่มเดินเรือขนส่งธัญพืชโลแลนด์จากเมืองดักซันกลับเนเธอร์แลนด์และช่วงปลายทศวรรษในศตวรรษที่ สิบหก มีการขนส่งธัญพืชเหล่านี้ตรงไปยังสเปน โปรตุเกส และแถบเมดิเตอร์เรเนียนครับไม่นานการขนส่งที่สิ่ง สิ่งทอก็ตามมาฮะเมืองต่างๆอิตาลีนั้นเคยครอบงำอุตสาหกรรมผ้าในยุคกลางแต่ผู้ผลิตชาวอังกฤษและดัตช์สามารถผลิตผ้าที่ทำจากข้านขนสัตว์แบบนุ่มและน้ำหนักเบาโดยลอกเลียนแบบมาจากลักษณะผ้าอิตาลี เมื่อถึงต้นทศวรรษที่ สิบเจ็ด ครับผ้าชนิดใหม่ก็ทะลักเข้าสู่ประเทศแถบเมดิเตอร์เรเนียนจนผู้ผลิตชาวอังกฤษและดัตช์ทำให้ชาวอิตาลีต้องออกจากธุรกิจนี้ไปครับนี่ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญยิ่งและเป็นจุดเริ่มต้นของการย้ายฐานอุตสาหกรรมการผลิตของยุโรปไปสู่ยุโรปตะวันตกเฉียงเหนือครับ อย่างไรก็ตามครับผลกระทบของเรือขึงใบเต็มอัตราที่สั่นสะเทือนที่สุดนั่นคือการเดินทางสู่การค้นพบครับ Voyage of Discovery นั่นเองแต่เดิมครับเครือข่ายพ่อค้าชาวอินเดียอาหรับและเวนิสขนส่งพริกไทยและเครื่องเทศจากทวีปเอเชียข้ามตะวันออกกลางไปยังทวีปยุโรปและพ่อค้าโปรตุเกสหวังจะเอาชนะพ่อค้ากลุ่มนี้ด้วยการใช้เส้นทางน้ำเพียงทางเดียวในศตวรรษที่ สิบห้า ครับพ่อค้าโปรตุเกสก็ล่องเรือเลียบชายฝั่งแอฟริกาเพื่อหาเส้นทางเดินเรือไปยังตะวันออก ในปี หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ครับวาสโกดากามาเดินทางถึงเมืองโคชินในประเทศอินเดียและบรรทุกพริกไทยจนเต็มลำเรือโดยราคาในเมืองโคชินคิดเป็นประมาณร้อยละสี่ของราคาในยุโรปส่วนต่างราคาอีกร้อยละเก้าสิบหกคือต้นทุนของการขนส่งเมื่อถึงปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ ส่วนต่างราคาระหว่างอินเดียกับอังกฤษก็ลดลงไปถึงร้อยละแปดสิบห้าและส่วนต่างที่ลดลงนี้เป็นตัววัดผลได้จากประสิทธิภาพจากการใช้เส้นทางทะเลเพียงอย่างเดียวครับ อย่างไรก็ตามครับ ในศตวรรษที่ สิบหก มีเพียงโปรตุเกสเท่านั้นที่ได้รับประโยชน์จากต้นทุนการขนส่งที่ลดลงเพราะบริษัทการค้าของรัฐโปรตุเกส ยังคงระดับราคาไว้เท่ากับราคาในยุคกลางและเก็บส่วนต่างดังกล่าวเป็นกำไร ในช่วงต้นศตวรรษที่ สิบเจ็ด ครับบริษัท East Indian ทั้งของอังกฤษและของเนเธอร์แลนด์ได้เข้ามาแข่งขันและทำลายการผูกขาดกลางทะเลของโปรตุเกสและตัดราคาในยุโรปลงถึง สองในสาม ขณะที่ราคาที่แท้จริงซึ่งผู้ขายชาวอินเดียได้รับกลับเพิ่มเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ดังนั้นครับผลไม้จากประสิทธิภาพส่วนใหญ่ที่ได้มาจากการค้ากับเอเชียจึงตกอยู่ในมือของผู้บริโภคชาวยุโรปนั่นเองครับ แน่นอนอยู่แล้วว่าคริสโตเฟอร์โคลัมบัสนักเดินเรือชาวเจนัวได้เสนอทางเลือกการออกเดินเรือจากยุโรปมุ่งหน้าไปตะวันตกสู่ทวีปเอเชียเขาเกลี้ยกล่อมจนพระเจ้าเฟอร์นันโดที่สองและพระราชินีนาถอิซาเบลล่าที่หนึ่งเนี่ยสนับสนุนเงินทุนในการเดินทาง เขาขึ้นฝั่งที่บาฮามาสในวันที่ สิบสอง ตุลาคม หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง โดยเชื่อว่าได้เดินเรือไปถึงอินเดียตะวันออกและบริเวณเอเชียใต้และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แต่แท้จริงแล้วดินแดนที่เขาค้นพบคือทวีปอเมริกาและนั่นก็เปลี่ยนประวัติศาสตร์โลกไปตลอดกาลเลยครับการเดินทางของโคลัมบัสและดากามาได้จุดไฟแห่งการต่อสู้ช่วงชิงอำนาจจักรวรรดิและโปรตุเกสกับสเปนก็คือผู้ที่แข่งขันในช่วงแรกครับในการต่อสู้ที่เมืองดีอูทั้งสองครั้งคือในปี หนึ่งพันห้าร้อยเก้า และในปี หนึ่งพัน ห้าร้อยสามสิบแปด เนี่ยชาวโปรตุเกสรบชนะกองกำลังของเวนิสออตโตมันและเอเชียและสถาปนาอำนาจนำในมหาสมุทรอินเดียหลังจากนั้นพวกเขาก็ขยายไปทางตะวันออกสู่อินโดนีเซียโดยจะตั้งอาณานิคมตามรายทางจนในที่สุดครับโปรตุเกสก็มาถึงหมู่เกาะเครื่องเทศอันเลื่องลือก็คือหมู่เกาะโมลุกะในอินโดนีเซียนั่นเองครับซึ่งมีเครื่องเทศพื้นเมืองตั้งแต่ลูกจันเทศกานพลูและดอกจันเทศนอกจากนี้โปรตุเกสยังค้นพบบราซิลซึ่งกลายเป็นอาณานิคมที่ใหญ่ที่สุดโดยบังเอิญในปี หนึ่งพันห้าร้อย ด้วยครับ จักรวรรดิสเปนร่ำรวยกว่านี้ด้วยซ้ำครับความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ก็คือการที่เฮอร์นันกอร์เตสนำทัพพิชิตจักรวรรดิเอสแท็กในปี หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ตามมาด้วยกองทัพของฟรานซิสโกปิซาโรพิชิตจักรวรรดิอินคาได้ในปีในอีก สิบเอ็ด ปีต่อมา ในทั้งสองกรณีนี้กองกำลังสเปนขนาดเล็กสามารถรบชนะกองทัพพื้นเมืองขนาดใหญ่ด้วยการผสมระหว่างอาวุธปืนม้าเล่เพทุบายและโรคฝีดาษครับจักรวรรดิสเปนมั่งคั่งขึ้นทันทีจากทรัพย์สินที่ยึดมาจากจักรวรรดิเอสแท็กและอินคาหลังจากนั้นสเปนก็ค้นพบสินแร่เงินใหญ่ในโบลิเวียและเม็กซิโก แร่เงินหลั่งไหลเข้าสู่สเปน กลายเป็นทุนสนับสนุนกองทัพฮัมบูร์กที่กำลังทำสงครามกับพวกโปรเตสแตนต์ทั่วยุโรป จากเอเชียจนส่ง จนส่งผลให้เกิดสภาวะเงินเฟ้อเป็นเวลาหลายทศวรรษปรากฏการณ์นี้รู้จักกันในชื่อการปฏิวัติราคานั่นเองครับ ในศตวรรษที่ สิบหก ครับการขูดรีดของจักรวรรดิต่างๆในภูมิภาคยุโรปเหนือยังเป็นไปอย่างจำกัดอังกฤษได้ส่งโจวานนี่คาโบโตหรือว่าจอห์นคาบอตครับเดินทางไปทางตะวันตกในปี หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด และเขาไปขึ้นฝั่งที่เกาะเคปบริตันหรือว่าเกาะนิวฟันแลนด์ซึ่งนับเป็นการค้นพบเช่นกันแม้ว่ากะลาสีแคว้นบาสจะหาปลาในเขตแกรนด์แบงก์มานานหลายศตวรรษแล้วก็ตามฝรั่งเศสเองครับก็ส่งชาร์กาติเย่เดินทางไปยังไปดังแคนาดาสามครั้งในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ และ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ แต่การค้าผ้าขนสัตว์กับชาวพื้นเมืองยังนับว่าน้อยเมื่อเทียบกับการค้าในเม็กซิโกและหมู่เกาะโมลุกะ กว่าพวกยุโรปเหนือจะก้าวขึ้นมาเป็นเจ้าจักรวรรดินิยมที่ยิ่งใหญ่ก็ล่วงเข้าไปในศตวรรษที่ สิบเจ็ด เข้าไปแล้วครับองค์กรที่พวกเขานิยมที่สุดก็คือบริษัท East Indian ครับซึ่งผสมระหว่างความเป็นจักรวรรดินิยมและวิสาหกิจเอกชนครับตามปกติบริษัท East Indian เป็นบริษัทที่มีเงินทุนสูงจากการร่วมทุนทำการค้าในเอเชียหรือทวีปอเมริกาในการบำรุงกองทัพเรือและกองกำลังทหารการตั้งสถานีการค้าในต่างแดนมหาอำนาจยุโรปเหนือทุกประเทศล้วนมีบริษัทเหล่านี้ครับโดย East India ของอังกฤษได้รับตราตั้งในปี หนึ่งพันหกร้อย และบริษัทแบบเดียวกันก็ได้รับตราตั้งในอีกสองปีถัดมา บริษัท East Indian ของดัตช์ครับสถาปนาจักรวรรดิดัตช์ในเอเชียและช่วงชิงผลประโยชน์จากชาวโปรตุเกสโดยพวกดัตช์ได้เข้ายึดหมู่เกาะโมลุกะในปี หนึ่งพันหกร้อยห้า และเมืองมาลากาในปี หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเอ็ด ซีลอนก็คือศรีลังกาในปี หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบแปด แล้วก็โคชินในปี หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสอง ทั้งยังทั้งพวกดัชเนี่ยยังตั้งเมืองจาการ์ตาให้กลายเป็นเมืองหลวงของดินแดนอินโดนีเซียซึ่งพวกเขายึดไว้ในปี หนึ่งพันหกร้อยสิบเก้า ต่อมาจักรวรรดิดัชก็เข้ายึดบราซิลด้วยเช่นกันในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ และ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ พวกเขายึดหมู่เกาะน้ำตาลในทะเลแคริบเบียนเป็นอาณานิคมรวมถึงเมืองนิวยอร์กในปี หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสี่ ในชื่อดั้งเดิมนั่นคือนิวอัมสเตอร์ดัมและตั้งอาณานิคมแคปโคโลนีขึ้นในแอฟริกาใต้ในปี หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสอง กองทัพอังกฤษเองครับก็สถาปนาจักรวรรดิในทวีปเอเชียขึ้นเช่นกันในศตวรรษที่ สิบเจ็ด ก็คือในปี หนึ่งพันหกร้อยสิบสอง บริษัทอีสต์อินเดียนของอังกฤษเอาชนะกองทัพโปรตุเกสในยุทธนาวีที่หมู่บ้านสุลาสุวาลีนอกเมืองสุรัตหลังจากนั้นบริษัทก็สร้างสถานีการค้าที่มีป้อมปราการขึ้นที่เมืองสุรัตในปี หนึ่งพันหกร้อยสิบสอง เมืองมันทราชในปี หนึ่งพันหกร้อยสามสิบเก้า เมืองบอมเบย์ในปี หนึ่งพันหกร้อยหกสิบแปด และกาลกัตตาในปี หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ เมื่อถึงปี หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเจ็ด ครับ บริษัทอีสต์อินเดียก็มีสถานีการค้าถึง ยี่สิบสาม แห่งในอินเดีย ขณะที่ทวีปอเมริกาทั้งปัจเจกชนและกลุ่มชนหลากหลายได้เข้าไปตั้งอาณานิคมขึ้น เมืองเจมส์ทาวน์ในรัฐเวอร์จิเนียเป็นความสำเร็จแรกในปี หนึ่งพันหกร้อย ใน หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ ต่อมาคืออาณานิคมพลีมัธครับ ซึ่งกลายเป็นตำนานเล่าขานในปี หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ เช่นเดียวกันและในอีกสิบปีต่อมามีการจัดตั้งอาณานิคมอ่าวแมสซาชูเซตส์ซึ่งมีความสำคัญอย่างยิ่งหมู่เกาะบาฮามาสและหมู่เกาะรอบๆในทะเลแคริบเบียนก็ถูกผนวกเข้าเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิในทศวรรษที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ จนถึงทศวรรษ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ เช่นเดียวกับจาเมกาในปี หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบห้า ครับ อังกฤษขยายจักรวรรดิอย่างแข็งกร้าวโดยเฉพาะการช่วงชิงผลประโยชน์จากชาวดัตช์ครับโดยโอลิเวอร์ ครอมเวลล์ได้เริ่มนโยบายยุคเรือยุคเครือจักรภพในปี หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ ถึงปี หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ และยังคงดำเนินต่อไปหลังจากยุคฟื้นฟูราชวงศ์งบประมาณของกองทัพเองก็เพิ่มขึ้นอย่างมากครับในปี หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเอ็ด อังกฤษได้ผ่านพระราชบัญญัติการเดินเรือฉบับแรกโดยมาตรการเชิงพาณิชย์นิยมนี้ถูกตราขึ้นเพื่อกันไม่ให้พวกดัชค้าขายกับจักรวรรดิอังกฤษ สงครามแองโกลดัชครั้งแรกนะครับในปี หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสอง เกิดขึ้นเพื่อแย่งชิงความได้เปรียบทางการค้าแต่กระนั้นครับ ไม่มีฝ่ายใดประสบความสำเร็จภายหลังการฟื้นฟูราชวงศ์ของพระเจ้าชาร์ลที่สองครับในปี หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ อังกฤษก็กลับมาใช้มามาบังคับใช้พระราชบัญญัติการเดินเรืออีกครั้งพร้อมกับมีการตราบทบัญญัติเพิ่มเติมครับขยายขนาดกองทัพเรือซึ่งในขณะนั้นยังเป็นของราชวงศ์และทำสงครามกับดัชอีกครั้งในปี หนึ่งพันหกร้อยหกสิบห้า และปี หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง จนกระทั่งมาสิ้นสุดในปี หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสี่ ครับต่อมาในปี หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสี่ อังกฤษเขายึดเมืองนิวยอร์กได้ครับอาณานิคมของอังกฤษได้จัดตั้งเลียบชายฝั่งของอเมริกาจากรัฐจอร์เจียจนถึงรัฐเมนเศรษฐกิจของอาณานิคมเหล่านี้เจริญรุ่งเรืองอย่างรวดเร็วจากการส่งออกยาสูบข้าวข้าวสาลีและเนื้อสัตว์ไปยังอังกฤษและประเทศแถบแคริบเบียนครับเมื่อถึงปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ประชากรในอาณานิคมอเมริกาของอังกฤษเพิ่มขึ้นเป็น สองจุดแปด ล้านคนหรือเกือบครึ่งหนึ่งของประชากรในอังกฤษเลยครับ การค้ากับอาณานิคมขับเคลื่อนเศรษฐกิจของอังกฤษและดัตช์ให้ก้าวรุดหน้าครับเมืองและอุตสาหกรรมการผลิตเพื่อการส่งออกเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วโครงสร้างอาชีพก็เปลี่ยนตามครับในยุคกลางประชากรประมาณสามในสี่เป็นเป็นเกษตรกรอุตสาหกรรมการผลิตเกือบทั้งหมดกระจุกตัวอยู่ในเมืองครับและประชาชนนอกภาคนอกภาคเกษตรก็ประกอบไปด้วยช่างฝีมือตามหมู่บ้านบาทหลวงคนส่งสินค้าและคนรับใช้ในบ้านตามชนบท แต่ว่าในปี หนึ่งพันห้าร้อย ครับอิตาลีและสเปนถือว่ามีเศรษฐกิจก้าวหน้าที่สุดด้วยมีเมืองใหญ่ที่สุดผลิตสินค้าคุณภาพดีกลุ่มประเทศแผ่นดินต่ำก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นเบลเยียมเนเธอร์แลนด์ลักเซมเบิร์กนะครับเป็นเพียงส่วนต่อขยายของเศรษฐกิจนี้ประชากรดัชมีจำนวนน้อยมากส่วนอังกฤษก็ไม่ได้ไปการกว่าการเป็นทุ่งเลี้ยงแกะครับเมื่อรุ่งอรุณแห่งการปฏิวัติอุตสาหกรรมมาถึงครับยุโรปได้เปลี่ยนแปลงไปมากแล้วอังกฤษเป็นประเทศที่เปลี่ยนโฉมไวมากที่สุดโดยสัดส่วนประชากรในภาคเกษตรกรลดลงเหลือร้อยละสี่สิบห้าและยังเป็นประเทศที่เมืองเติบโตเร็วที่สุดในยุโรปด้วย นครลอนดอนครับโตขึ้นจากประชากร ห้าหมื่น คนในปี หนึ่งพันห้าร้อย เป็น สองแสน คนในปี หนึ่งพันหกร้อย และ ห้าแสน คนในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อย และก็เพิ่มสู่ หนึ่งล้านคนในปี หนึ่งพันแปดร้อย ครับสัดส่วนประชากรในชนบทนอกภาคเกษตรกรเพิ่มขึ้นเป็นร้อยละสามสิบสองของประชากรทั้งหมดในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ โดยประชากรส่วนใหญ่ในกลุ่มนี้เข้าสู่ภาคอุตสาหกรรมการผลิตและผลิตภัณฑ์ของพวกเขาถูกส่งไปทั่วยุโรปและบางครั้งก็ทั่วโลกเลยครับยกตัวอย่างเช่นช่างฝีมือในเมืองวิทนีย์ออกฟอร์ดเชียร์ครับขายผ้าห่มให้บริษัทฮัดสันเบย์คอมพานีซึ่งนำผ้าห่มไปแลกผ่ายขนสัตว์จากชนพื้นเมืองในแคนาดาเศรษฐกิจของกลุ่มประเทศแผ่นดินต่ำพัฒนาไปทิศทางเดียวกันครับเมืองในเนเธอร์แลนด์เติบโตยิ่งกว่าอังกฤษเสียอีก ทั้งยังมีอุตสาหกรรมการผลิตเพื่อส่งออกขนาดใหญ่ในเขตพื้นที่ชนบทอีกด้วยครับ ประเทศอื่นๆในยุโรปเปลี่ยนโฉมไปน้อยกว่านั้นมากครับประเทศสำคัญสำคัญในภาคพื้นยุโรปต่างพบว่าสัดส่วนประชากรในภาคเกษตรกรลดลงเพียงเล็กน้อยเท่านั้นครับซึ่งสอดคล้องกับการเพิ่มขึ้นของภาคอุตสาหกรรมในชนบทขณะที่เมืองก็มีการขยายตัวเพียงเล็กน้อยเช่นกันสเปนและอิตาลียังคงสภาพเดิมครับโดยการกระจายตัวของประชากรแต่ละกลุ่มไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากนักประเทศสเปนถือว่าค่อนข้างโชคร้ายเลยครับในศตวรรษที่สิบหกสเปนน่าจะเป็นจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเพราะได้รับแร่เงินจากอาณานิคมลาตินอเมริกาอย่างไรก็ตามครับการนำเข้าแร่เงินในประเทศสเปนทำให้เกิดภาวะเงินเฟ้อที่สูงกว่าที่อื่นอย่างมากผลที่เกิดขึ้นคือภาคเกษตรและภาคอุตสาหกรรมการผลิตของสเปนไม่สามารถแข่งขันกับประเทศอื่นได้สัดส่วนประชากรในเมืองก็คงก็คงที่ในสเปนครับอำพรางความเปลี่ยนแปลงใหญ่หลวงไว้เบื้องหลังนั่นก็คือจำนวนประชากรในเมืองอุตสาหกรรมเก่าหดตัวอย่างรุนแรงในขณะที่มาดริดขยายตัวบนความมั่งคั่งที่ล้นมาจากทวีปอเมริกาโลกาภิวัตน์ได้กระตุ้นเศรษฐกิจยุโรปตะวันตกเฉียงเหนือให้ก้าวไปข้างหน้าแต่ในขณะเดียวกันครับมันได้ฉุดรั้งยุโรปใต้เอาไว้ข้างหลัง ความสำเร็จในเศรษฐกิจโลกที่มีนัยสำคัญต่อการพัฒนาทางเศรษฐกิจที่รวมไปถึงเรื่องต่างๆ มีมีอยู่ดังนี้ฮะ ประการแรกเลย การเจริญเติบโตของเมืองและอุตสาหกรรมการผลิตในชนบท ได้เพิ่มอุปสงค์ของแรงงานซึ่งก่อให้เกิดภาวะตลาดแรงงานตึงตัว และค่าจ้างสูง ชาวเมืองลอนดอนและอัมสเตอร์ดัมมีมาตรฐานค่าครองชีพที่ดีมากๆเลยนะครับ ประชากรประการที่สองครับ สังคมเมืองที่กำลังเติบโตและเศรษฐกิจค่าจ้างสูงได้สร้างอุปสงค์ของอาหาร และแรงงานภาคเกษตรกรรมจำนวนมากครับ ผลลัพธ์ที่ตามมาคือการปฏิวัติเกษตรกรรมทั้งในอังกฤษและเนเธอร์แลนด์โดยผลิตคนงาน โดยผลิตผลต่อคนงานในภาคเกษตรกรของสองประเทศเพิ่มขึ้น เป็นประมาณร้อยละห้าสิบและมีระดับสูงที่สุดในยุโรปเลยครับ ประการที่สามครับ อุปสงค์ที่ขยายตัวในเมืองก็นำไปสู่การปฏิวัติพลังงานทั้งในอังกฤษและเนเธอร์แลนด์ ในยุคกลางครับ ถ่านไม้และฟืนเป็นเชื้อเพลิงหลักในเมือง ในขณะที่เมืองเติบโตราคาฟืนก็ทะยานพึ่งและเชื้อเพลิงทดแทนก็ได้รับการพัฒนาในเนเธอร์แลนด์ เชื้อเพลิงทางเลือกอย่างถ่านหินเลน ส่วนอังกฤษใช้ถ่านหินเนี่ยนะครับ ซึ่งขุดในเหมืองในเมืองเดรัมและนอร์ทัมเบอร์แลนด์เนี่ยและขนส่งตามชายฝั่งทะเลมายังนครลอนดอน ในศตวรรษที่ สิบแปด ประเทศอังกฤษเป็นเพียงประเทศเลนประเทศเดียวในโลกครับที่มีอุตสาหกรรมเหมืองถ่านหินขนาดใหญ่ที่ช่วยให้อังกฤษเข้าถึงพลังงานราคาถูกที่สุดในโลก ประการที่สี่ครับเศรษฐกิจค่าจ้างสูงก่อให้เกิดการรู้หนังสือความสามารถทางเศรษฐคณิตศาสตร์และทักษะอื่นๆในระดับสูงโดยทั่วไป ในปี หนึ่งพันห้าร้อย และปี หนึ่งพันแปดร้อย ครับการรู้หนังสือเพิ่มขึ้นทั่วยุโรปแต่เพิ่มขึ้นสูงสุดในยุโรปตะวันตกเฉียงเหนือ การปฏิรูปศาสนาไม่ได้อธิบายการเพิ่มขึ้นอย่างอย่างที่เราเคยมักสมเราจะตั้งสมมติฐานกันนะครับ เพราะในตะวันออกเฉียงเหนือของฝรั่งเศสเบลเยียมและหนุและในบริเวณหุบเขาไรวัลเล่เนี่ยซึ่งเป็นพื้นที่ที่นับถือศาสนาคาทอลิกเนี่ยก็มีอัตราการรู้หนังสือสูงพอๆกับอังกฤษและเนเธอร์แลนด์ที่เป็นโปรเตสแตนต์ อัตราการรู้หนังสือจริงๆไม่ได้เกิดจากการปฏิรูปศาสนานะครับแต่มันเกิดจากผลลัพธ์ทางเศรษฐกิจจากการค้าและค่าจ้างที่สูงขึ้นครับการค้าและอุตสาหกรรมการผลิตที่ขยายตัวส่งผลให้อุปสงค์ของการศึกษาเพิ่มขึ้นด้วยการทำให้มันมีคุณค่าทางเศรษฐกิจในขณะเดียวกันครับเศรษฐกิจค่าจ้างสูงก็ช่วยให้ผู้ปกครองสามารถจ่ายค่าเล่าเรียนให้ลูกๆได้ด้วยเหตุนี้พวกเขาเลยมีการศึกษาที่ดีขึ้นนั่นเองครับ เอาละฮะเป็นยังไงบ้างครับสำหรับเรื่องราวตอนนี้เราพอจะเห็นภาพแล้วใช่ไหมครับว่าเหตุอะไรหรือเรื่องราวอะไรบ้างที่ทำให้ยุโรปผงาดขึ้นกลายเป็นผู้นำโลกหรือผู้ที่มีเศรษฐกิจนำของโลกอย่างที่เราสงสัยว่าทำไมทำไมยุโรปถึงกลายเป็นผู้นำเห็นไหมครับมันมีเหตุปัจจัยมากมายเต็มไปหมดเลยที่สนับสนุนสิ่งเหล่านี้โดยเฉพาะยิ่งการเจริญทางเศรษฐกิจเป็นส่วนสำคัญมากเลยนะครับที่ทำให้ยุโรปก้าวไปข้างหน้าและเมื่อพูดถึงเรื่องเหล่านี้ครับด้วยว่าการเจริญทางเศรษฐกิจสิ่งที่ต้องพูดถึงในการเปลี่ยนแปลงเศรษฐกิจให้สู่เศรษฐกิจสมัยใหม่อย่างที่เราคุ้นเคยมันคือเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นในประเทศอังกฤษ คือนั่นคือการปฏิวัติอุตสาหกรรมครับ ในตอนต่อไปของประวัติศาสตร์เศรษฐกิจโลก เราจะมาดูครับว่าการปฏิวัติอุตสาหกรรมเกิดขึ้นได้อย่างไร และมีกระบวนการอย่างไรบ้าง และมาหาคำตอบพร้อมกันว่าทำไมทำไมการปฏิวัติอุตสาหกรรมมันถึงเกิดในอังกฤษ แทนที่จะเกิดในที่อื่นของโลก อย่าลืมติดตามชมด้วยนะครับ และอย่าลืมติดตามตอนอื่นๆของ The PANNAVIT ด้วยสำหรับตอนนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ